สวัสดีทุกคนด้วยครับ วันนี้เราก็อยู่ในเกม ที่มีชื่อว่า Minecraft ตอนนี้เราอยู่ที่ เกาะร้างแห่งหนึ่ง ที่มีพวกสัตว์ประหลาด ที่เยอะมาก มันจ้อง ที่จะทำร้ายคุณ ว่าจะเป็นสัตว์ตึกโอ้โห มันจ้องจะเล่นคุณตลอดเวลา มันอยู่ทางล่างผมนี่แหละ แต่สิ่งที่เราจะทำนี้ก็คือ การเอาชีวิตรอด ให้ได้นานที่สุด ไม่ไม่ใช่ดิ ให้ผ่านคืนนี้ไป มาดูกันว่าเราจะผ่านคืนนี้ไป ได้หรือไม่ ติดตามกันได้ที่ช่อง The Ghost Studio ครับผม รอเล่น งั้นก็ เข้าเกมกันเลยดีกว่า เอาละครับทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่กลางป่าดงเครือวัน <laughs> ตอนนี้เรา เฮ้ย ตกใจหมด ตอนนี้เราเจอกับสัตว์ประหลาดอยู่ข้างล่างของเราสองตัวนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นตัวอะไรนะครับ เฮ้ย ใครทักอะไรมาวะ เราคงต้องเคลื่อนย้ายที่อื่น อืม ตามเรามาซะด้วยนะครับ ห้ามตกลงไปนะครับ ไม่งั้น เอ้ย เสียงเร้าใจมาก เฮ้ย เอาหายได้ สงสัยคืนนี้เราคงได้อยู่ในป่า นานแน่ ขอตัดไม้ก่อน โอ้ เร็วซะด้วย เฮ้ย เขาคือซานตาคลอสที่เคยมอบความสุขให้กับเรา แต่ตอนนี้เขาเป็นอะไรก็ไม่รู้ ความหยาบคายมันมาถึงแล้ว เฮ้ย ไอ้ไอ้ไอ้ ไอ้ซันตาคลอสหัวหัวประหลาด ไอ้ตกไม่ถึงว่ะ เฮ้ยแล้วมึงตกทำไมล่ะเพื่อน โอ้ย อย่างเสียวเลยทุกคน โอ้ย เอาซักกูไม่กล้าขยับไปต่อเลย จะรอดไหมเนี่ยคืนนี้ โอ้ย อย่าขึ้นมาได้สัตว์ เฮ้ย